เอางี้
ยังไง
พระภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
มัง
เออ
พระนี่มัง
ครับ
จำไว้พี่เพชรพระ
มา
มัง
พระมัง
ครับ
อย่างพระเครื่อง
มอเตอร์มัง อ่ะมอเตอร์แปลว่าอะไร
มอเตอร์นี่เครื่อง
แล้วมัง
พระ
มอเตอร์มัง
พระเครื่อง
เออ
อ๋อแบบนี้เลย
อ๋อผมเรียนมนุษยศาสตร์ที่รามคำแหงเอกภาษาอังกฤษครับ
เรียนมนุษยศาสตร์
ครับ
นี่จบเกษตร
นี่
เกษตรศาสตร์เหรอ
เกษตรมนุษย์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อ่ะ
แล้วโน่นอ่ะ
เกษตร
ฮะ
โน่นอ่ะ
เศรษฐกร
เกษตรกร
เศรษเศรษฐกร
เศรษฐกร โอ้ยจบมนุษยศาสตร์
เอกภาษาอังกฤษ
โอ้ยก็ความรู้เพียบเลยดิ
โอ้โหแล้วยิ่งภาษาอังกฤษพูดง่ายๆว่า very easy เลยดีกว่า
เออ
very easy มันมันมันแปลความหมาย
ง่ายมากๆไง
อ๋อ
และภาษาอังกฤษถ้าจะพูดให้ถูกต้องเนี่ยนะต้องมีสระอีลงท้าย
เออศึกษาเขาได้เลยเพราะเขา
เลอ
ถ้าคำไหนไม่มีสระอีลงท้ายไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่แท้จริงเอางี้ดีกว่า
จริงหรือเปล่า
จริง
อย่างเมืองเนี่ย
city เห็นไหมสระอีไหม
เออมีสระเอพี่
city
เออ
เพชรเมือง
city
เงิน
money
ยี่สิบบาท
twenty
ขี้เหนียว
ไอเฮียนี่
แสดงว่าไม่ค่อยให้มันยืม
ยืมไม่ค่อยได้
ผ่อนไง
เออ
วันละสองบาทเอานะนักหนา
รู้จริงหรือเปล่า
มันงูงูปลาปลาหรือเปล่า
เอ้ยพูดมาภาษาอังกฤษ
เอางี้
ยังไง
พระภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
มัง
เออ
พระนี่มัง
ครับ
จำไว้พี่เพชรพระ
มา
มัง
พระมัง
ครับ
อย่างพระเครื่อง
มอเตอร์มัง อ่ะมอเตอร์แปลว่าอะไร
มอเตอร์นี่เครื่อง
แล้วมัง
พระ
มอเตอร์มัง
พระเครื่อง
เออ
อ๋อแบบนี้เลยพระ
เออ
แบบนี้
เครื่องนี่มอเตอร์มัง
ครับ
พระประธาน
ประธานมั้ง
พระเที่ยวคาเฟ่
ศึกไปแล้วมั้ง
เอ้ยมันก็พอได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เมียแล้วมั้ง
แกถามแต่คนอื่นเนี่ยแกพูดได้หรือเปล่า ภาษาอังกฤษพูดได้ไหม
No pamper
เฮ้ย
เฮ้ยพับเบิ้ม
ใช่ที่ไหนแล้วแกพูดได้ปะ
แหมไอ้ลุงเพชร
เอาอย่างอย่างแสงจันทร์ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Moonlight
เฮ้ย
เออใช่
เฮ้ยพูดได้นี่ว่าแสงจันทร์
Moonlight
แสงอาทิตย์
Sunshine
แสงสว่าง
ตาค้างคาว
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะ
เห็นไหมบอกแล้วอย่าเล่นมุกมันหมดอายุแล้วมึงก็ตื้อเล่น มึงอ่ะ
เออ
เห็นไหม
แม่
ก็ลองเล่นดูไง
พี่เพชรพูดภาษาอังกฤษได้ป่ะ
กอไก่กระถอถุงยังดูตั้งนาน เรียนไม่สูงเรียนครูตายสี่คนยังออกไม่ได้ใบสุทธิอยู่ปสาม พี่สาวนี่มีประจำเดือนในห้องเรียนเลย
ว้าย
น่า
บ้านกูกันดารมากไม่ไหว
ดูพูดสิ
ไม่รู้เสือ
เออ
เอาหมาออกจากปากก่อน
ทำไม
เราจำเดือนเราได้เลย
อ้าวประจำเดือน
เออ
เออ
มันไม่เป็นเป็นไรเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละ
เออ
มี
แล้วแสดงว่าไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ
จริงไม่รู้อะ
อืม งั้นพี่ถึงพูดภาษาอังกฤษได้ป่ะ
ผมพูดไม่ได้แต่ร้องได้
เหรอ โอ้โหเก่งกว่า
เฮ้ย
โอ้
ลุงเพชรอีก
เกทับอีก
โหร้องให้พี่เพชรฟังเลยก็ได้
เพลงอะไร
เพลง Holiday เนี่ย
ฮอลิเดย์
Holiday
เออ Holiday เนี่ย
ก็ฟังไปงั้นแต่ไม่เข้าใจเรื่องหรอกเพราะกูฟังไม่รู้เรื่องไม่ความหมายไม่มี
เอางี้ถ้าพี่เพชรฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยผมจะแปลเป็นไทยให้พี่เพชรฟัง
เออ
เอออย่างนั้นค่อยมีอรรถรส
อ่า
ตีแปลได้
ลองเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเดี๋ยวผมแปลเป็นไทย
ฮะ Let you take a far away.
เขาบอกเขามากับเด็กมารอรถเมล์
You like
จูงกันข้ามทางม้าลาย
a holiday.
แล้วก็ไปยืนรอรถเมล์
Let you take a far away.
มันมีแต่แท็กซี่ไม่มีรถเมล์
You like
มันไปอยู่ไหน
a holiday.
อ๋อก็ยังต้องรอรถเมล์
เขาจะไปไหน
ไปบางซื่อ
ให้เขานั่งหางยาวไปสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
งวดนี้อย่าลืมวิ่งห้าไว้
เอา
บ้าหวยอีก
โฮโฮ
ห้อยหกไว้หน่อย
ว้าย
ฮ่า
ห้าไม่มา
โฮโฮ
ห้าหกโต๊ะทางขา
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารละเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม
โอ้โหพอเลยพอพอพอ
มีแฟนแล้วเขาก็ลืม
ไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วมึงเอกภาษาอังกฤษไอ้ลุงเพชร
ก็พอดีเลี้ยวเข้าบ้านมันพอดีเลย
พอดีไปถึงบ้าน
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย